จีหนังเนาะอันนี้หนังควายอันนี้หนังวัวพี่น้อง สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิกสาวลาวอีกแล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็สิมากินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวกัน ก็บ่มีหยังกินเนาะ ตำมะฮุ่งพี่น้อง ตำมะฮุ่งกับมะฮุ่งบ่หลายดอกเนาะมะฮุ่งน้อยหนึงพอดีว่าค้นหาในตู้เย็น <laughs> เห็นครึ่งหัวพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอามาตำเนาะ ก็พอดีกินแล้วเนาะผู้เดียวกินผู้เดียว มื้อนี้ก็ได้จีหนังพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้สิเป็นหนังงัวเด้อ อันนี้หนังควาย แล้วก็ได้ต้มไข่เนาะ แล้วก็มีผักซีกับพี่น้องเอ้ย ผักซีลาวเนาะ มามาพี่น้องลงมือเนาะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันกับสาวมิกเด้อ ตำมะฮุง ตำมะฮุงต้มไข่เนาะ สงสัยปลาเด็กนัว <laughs> ปลาเด็กนัวปลาเด็กพุกแมงวันเลยอย่างมาตอม <laughs> ผักซีพี่น้องเลย ซื้อมาแต่ตลาดเนาะ หาพันกระบ้าลายๆ ตำมะฮุงพี่น้อง อืม ใส่ไข่พร้อมเนาะ โอ้โอ้โอ้ หางควายพี่น้อง อืม จีไว้โดนเติบแล้วมันอยากแข็งเนาะ อือหือ หยับ หยำจนเมื่อยก็ ยังนัวคือเก่า ยังบ่เบิด กินนางไงหย่ำจนปวดข้างกระไต ยังบ่เบิดอยู่ อื้อหือ แซ่บแซ่บ อันนี้หนังวัว ขั้นจีใหม่ที่สุดแข็งปะนี่พี่น้องเลย อันนี้อยากแข็งเนาะ กับมักลื่นเลยจังแซ่บ มามามาเพื่อนพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ยำหนังก็ <laughs> อืม ยำบางอยากกินเนาะ เคี่ยวเล่นเคี่ยวกินนะนะ <laughs> เคี่ยว บ่มีแนวกินนะแกเคี่ยวกินหนังเล่น น้ำหนาวเยอะกับ หนังพิงไพ่บ่มีแนวกินแกจีหนังเคี่ยวเนาะ อืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บหลายเนาะ เป็นน้ำหิวข้าวบ่เนาะกินหยังก็คือแซ่บช่วงนี้ แซ่บพี่น้องเอ้ยพอเลยเนาะสำหรับคลิปนี้สาวมิกก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิกสาวลาวแล้วก็คอยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สาวมิกเนาะสำหรับคลิปนี้สาวมิกก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสำบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสวัสดีปีใหม่เมื่อสักครู่สักคน บ๊ายบาย